แกงหน่อไม้ใส่ใบฟันสิงโต แล้วก็ใส่บักผักชีล้อมจ้ะท่านผู้ชม เพราะว่าอยากมันขมจักหน่อยหนึ่งนิดนึงเพราะมันได้ฮู้ว่าแกงหน่อไม้เนาะแต่หน่อไม้มันบ่ขมแหม ก็เลยฟันสิงโตมาใส่แซ่บคือเก่าจ้ะท่านผู้ชมแซ่บๆ เบิ่งลูกโดดยะๆทุกคน ลูกโดด สุกแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปเลยจ้ะแกงผักกินเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผักเยอะๆ ยายาใส่ใบฟันสิงโตนำด้วยแต่ท่านผู้ชม สองสามใบนึงดอก เพราะว่ามันออกขมๆมันสิเป็นคือหน่อไม้ไหมจ้ะหน่อไม้มันบ่ขมเนี่ย ด้วยออกมันขมจักหน่อยเพราะมันเป็นอัน ได้ที่เลยทีนี้ แซ่บแซ่บ ฟันสิงโตใส่แซ่บแล้วจ้ะท่านผู้ชมดีจ้ะท่านผู้ชม ยายาสิแกงหน่อไม้มื้อนี้เนาะ น้ำมัน ยายาบ่มียานางดอกจ้ะท่านผู้ชม เอาอัน ใบบักพริกเด้อจ้ะ ใบบักพริกกับอัน อิหยังก็ผักชีล้อมหน่อยนึงเด้อจ้ะ มาปั่นใส่กันหญ้าเอ็นหยอกเอ็นยืดกับท่านได้เกิดใจบ้านยายาบ่ท่านได้เห็นจ้ะ ปั่นเอา เขาบอกเขาเบื่อหยังก็ปั่นลงในนี่เลยจ้ะ ส่วนบักพริกทุบเอาเนาะจ้ะเนาะ ทุบใส่ในนี่ล่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดจ้ะท่านผู้ชม เก็บผักชีล้อมหน้าบ้าน มาใส่จ้ะแล้วก็ผสมน้ำปูหน่อยนึง บักพริกมันกำลังใบดกนั่นแหม่จ้ะท่านผู้ชมก็เลยเอาใบบักพริกมาปั่น แทนเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเด้นี่เห็ดลวกไว้จ้ะ เก็บมาจากช่องฟิตคือกันจ้ะ ส่วนหน่อไม้ก็ต้มใส่เนี่ยเนาะจ้ะ <coughs> ต้มไว้ แกงจักหน่อยพอได้กิน นึกอยากไหมจ้ะท่านผู้ชม สิใส่ผักใส่หยังเข้าไปหลายๆซะแล้วบัดนี้ ใส่หมักกัน ซูกินิน้ำจ่าเหลือครึ่งหนึ่ง เครื่องบวบเครื่องหมักฟัก ซูกินิเนาะจ้ะเนาะ ตอนมันก็ใส่ได้อยู่ ผสมทุกอย่างลงไปในนี้เลยจ้ะ แล้วเราก็มาตั้ง ก็สิเอาปลาร้ามาใส่เนาะจ้ะ ผักผงชูรสมาใส่ ปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บขนาดเลยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มเองจ้ะท่านผู้ชม ต้มเองแบบนี้ เอาไว้โดนมื้อมันแฮ่งแซ่บแหมจ้ะ มันข้นเข้าไปแหม มันเข้มข้น ผงชูรส แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ก็สิใส่ผัก ใส่ลูกโดดลงไปนำเนาะจ้ะ มาเบิ่งซอยผักนำจ้ะ กินิ สุดกินิ แกงหน่อไม้เนี่ยมันก็ส่ำแกงพวกมังสวิรัติบ่ เขาว่า เพราะว่ามันมีแต่ผักแหมจ้ะท่านผู้ชม มีผักหลายอย่างใส่กัน ผักอีตู่ ปลูกเองก็ได้กินแล้วเด้อจ้ะท่านผู้ชม พอหม้อเดือดนี่ ก็เอาผักลงใส่แล้วก็ยกลงเลยนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ใส่ใบฟันสิงโต หอม